มาแล้วค่ะ
ขึ้นเขาเลย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะพี่ๆ 1 2 3 4 5อุ้ยทำไมมือดำจัง
อย่าให้หมอบอย
นะคะ
ผสมน้ำ
6 7 8 9 10ฮัลโหล
เดี๋ยวเรางานหน่อยว่า
ขึ้นแจ้งเตือนไหมคะเนี่ย มาแล้วนะต่อนะคะ ไปรับน้องชาย
โอ้ยไอ้เราบอยเนี่ยไม่ที่ลงพุ่งด้วย
ลงชมพู่
เรากักกันกี่
แม่นายมันจะกักก็ดุ้งยืด
ลมพุ่งก็ต้องกี่ลมพุ่งไงเนาะ
เราไปตะเลิด
กินน้ำก่อน
เราไปตะเลิดนะพูดตะเลิด
ประมาณไปคุณชนได้กินทุกอย่าง
ที่สุดยังมันมาจ่าย
อ่า
ให้อาเสือ
ยืมโทรศัพท์หน่อยลุงอ้วน
ตามไม่พี่เลยลุงจะรับ
นี่บ่ตัวมันก็นุ่งกัดมา
ลุงบอกรอเลยจำเอากินบักลักบักทานอยู่ฮะ
ถ่ายมาดูแต่มึงถ่ายกับคนดู
ให้ตัวมองกี่บวชยองฮะหนึ่งบ่พึ่ง
กินบัวลงน้ำตื้อดู
นั่นทุกมอนักนางซิก
ปล่อยหรือยัง
จะมีลุงไปกินเต็มตอนไหนตัวบอกเลยลงมา
สรุปเขาเหลือ2คิวหรือ3คิว
บ่อยากรอบเลย
ว่าคงคือยังได้คุยกับเขาอีกที
เราเพิ่งค่อยลุงเลยกี่
อ๋อ
บอกเลย
เดี๋ยวค่อย confirm เนาะ
เฮ้ยไอ้แตงได้ไม่ได้กูมึงจำเลยกูเนี่ยจากกูบางทีได้
มาแล้วจ้า ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
กินข้าวกันนะครับผม
อันนี้บอก
ไอ้จอได้รับประกัน
ได้อยู่
ไม่จี้กับไม่ได้เลย
ไอ้ยงจ่าย
หายตัว100%เลย ลือหนึ่งมองคนเท่ามอง
เราให้กูยิง
พ่อเราเปียกให้กี่เลย
กล้องมัน
ดำเลย
มันแก่โดนซอกโกมาเลย
อ่าว่านักอยู่
ไหนล่ะ
อาจจะมาบอกยังไม่ต้องเซ็งเลยคือคนตกอีจนกูกระดุกตะกระดิก
มาตะลึงมาตะลึง
แต่ก็มือเลย
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยวกันลุงอ้วนกันค่ะพี่ๆ
แก่
เป็นมื้อเช้าของลุงนะคะ คาดว่าน้ำหนักน่าจะลดประมาณ1 ขีดนะคะ ที่ไปนี่
เอ้ยหมดเยอะ
มันยังจับ ชนแล้วชนอีก
อือหือไม่ค่อยจะหิวสักเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วนะ
ว่าไอ้เศร้าเลย
มาแล้วจ้า
มันจะได้เนาะ แต่จะไอ้แต่แล้วแต่สื่อ
ลุงอ้วนถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ โอ้โห หิวข้าวมากนะคะ ตอนนี้ <laughs> หิวข้าวมากเลย
กันน้ำมันเด้อ
ลุงอ้วนทำไมสิวเยอะจังเลย
ที่ไหน
ฟัดเทียนะเรียมาเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่บีบสิวใช่ไหมเนี่ย
อะไรบี
เนี่ยไม่วงคือในดราม่าช่วยก็ไม่ละลันก็เนี่ยเฮ้ยเนยไม่เออก็
อันนี้เป็นสิวเนี่ยอะไรนะ
ดูอะ
โมเมนต์อะไรหรือไหม
<laughs> มา ถึงกินเลยนะพ่อใช่เลยค่ะ เจ้าหนี้มาแล้ว <laughs> เจ้าหนี้มาแล้ว
ตอนนี้มาแล้ว
นะคะ จัดเลยค่ะงานนี้ ตาพาวพี่หิว
เราเจอ
<laughs> มาเลยค่ะ
นี่น่ะ
พี่ทัศนีค่ะ
นี่น่ะ
เดี๋ยวลูกว่าจี
นี่น่ะ
ไปเลยยืมตัวตัวตัวเคียงเน่าตู้น้ำประเทม นั่นนั่นนั่น
<laughs> ว่าตัวละ
นี่น่ะอยู่
นี่ให้จีนี่เสื้อเบียร์ตางย้อนดีกว่าอยู่เลย มันก็ไม่เชื่อหากนะไป
ลุงอ้วนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
กอบอยู่แล้วกอบอยู่เสี้ยนแล้วมั้ง
พี่ๆต้องลองมาชิมก๋วยเตี๋ยว ที่ร้านนะคะ พี่ๆค่ะ30 บาทไม่อิ่มนะคะทำให้อีกถ้วยเลยค่ะนะคะ
เป็นยังไงเนี่ยดีกว่าตู้เขาเบื่อ
อยู่นั่นน่ะ มันเป็นนะ
จะจ้างก็ได้
โอ้บัตรเรือไปหนึ่ง
น่าเกิด
มันมา
ยิงได้พอกัน
เออแกน้อยบุญเด้อ
แม่ตรงที่ลูกคืนเนี่ย
<laughs>
โลเบกฟัน
น้ำปลาอยู่ทางนี้ค่ะย่า เดี๋ยวให้ลุงอ้วน กินก่อนค่ะ ให้ลุงอ้วนกินก่อนจะได้ให้ลุงอ้วนเมาส์มอยให้ฟังนะคะ ให้ลุงอ้วนเติมพลังก่อน
มาไปกันได้ตู้ร้อนไหมกี่เออนั่นน่ะนะจัน อันนี้มาให้ดิ ไอ้แซงระบบ
เรียบร้อยครับไปแซงงานเรียบร้อยทุ่งแป้งเนาะ
อะไรนั่น
อย่าสูบน้องวะ
โควิดไปไหนไม่ได้เพิ่มขึ้นทุกวันเลยน้องนิกใช่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เงียบมากเงียบมากเงียบ
ทางนู้นเงียบมากเลยเหรอ
เงียบมากเลยไม่มีคนเลย
โอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ แวะอยู่หน้าศูนย์นะคะก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ฝั่งประตูทางออกนะคะ ตรงข้ามตู้ ATM นะคะ พี่ๆ มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บมีสุกี้นะคะ ทุกอย่างเลย
ตกเรือไหน
ไม่กลัวก็สิ
โอ้นะ
เนี่ยดูมีหนัง
โอ้สุดยอดนะ เรื่อง
เยอะ
จ้ากันหมดจ้ะ
นอนฟรี
นอนฟรีหมด
ก็กูจะว่าเป้
<chuckles> ลุงอ้วนเจอฝน ตลอดทางเลยนะคะ พี่ๆทั้งขาไปขากลับเลยค่ะ
สุดทางเลยนะครับผม
สุดทางเลย แล้วตอนเจอฝนเนี่ย ขนน้องช้างมาเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะลุงอ้วน
โอ้
<chuckles>
สะบักสะบอมนะครับผม
สะบักสะบอม
เปียกหมดนะครับผม
<chuckles> เปียกหมดเลยนะคะพี่ๆเป็นห่วงน้องช้างก็เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าฝนตกเนาะเราก็ห้ามไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
โชคดีที่มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทั้งคนและช้างนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ พี่ๆ ถึงแม้ระหว่างทางจะเจอฝนก็
เพราะว่าจะพา
ผ่านมาได้นะคะ
ไม่รู้ไปหาผู้บ่าวก็ยังคุยกับเขายังได้ลงตัวนะครับผมแต่ว่าติดต่อแล้วนะครับผม
อ๋อ ติดต่อไว้แล้วแต่ว่าคุยกันนัดวันนัดเดือนยังไม่ลงตัวนะคะพี่ๆคอนหมดไหม หมดไหม
ไม่หมด
ยังไม่กล้า confirm นะคะลุงอ้วนบอกว่ายังไม่กล้า confirm นะคะ แต่ว่าคุยกันไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอทาง เจ้าบ่าวเขา confirm มาก่อนนะคะ ก็จะพาแม่โดไปหาแฟนหรือว่าแฟนจะมาหาแม่โดนะคะ พี่ๆเดี๋ยวรออีกวันสองวันนะคะ เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันนะคะ ว่าอย่างไรเนาะ ตอนนี้ก็ทาบทามกันไว้แล้วนะคะ น้องนิกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ พี่ๆ <chuckles> ให้พี่ๆทายกันมานะคะ สุดหล่อนะคะ พ่อพันธุ์
คือลงนั่งก็ได้เอง คือลงเลยนะ
ทางบ้านตากลางนะคะ จะ เป็นเชือกไหนนะคะ รอบนี้ไม่เตือนเลยใช่ไหมคะป้าป๋า รอบนี้ทำไมไม่เตือนให้ป้าป๋าเลยนี่ ตาอ้วนแซบบอ
ครับครับป้าป๋า
แซบคักค่ะ
ว่ายังข้าวเช้าได้ลงท้องเลยครับ
โอ้ข้าวเช้ายังไม่ลงท้องเลย น่าจะจัดสัก2ถ้วยนะคะ งานนี้ อืม อืม
อะไรครับ
รู้สึกว่าดำขึ้นนะเนี่ย <chuckles> ผิวน้ำผึ้งขึ้นเยอะนะคะ ผิวน้ำผึ้งขึ้นเยอะเลย แต่ทางนี้ก็ครึ้มๆนะคะพี่ๆ ครึ้มๆเลยค่ะ ในกล้องจะสว่างหน่อยแต่ว่า
ได้บ่
ในความเป็นจริงเนี่ยครึ้มพอสมควรนะคะ
ไหนดู
เจ้าได้อีหยังมาฝากแน่ลุงอ้วน
ดังนอนเลย
บ่ได้ยังเลยครับป้าป๋าประกาศลงครับ
<laughs>
แต่มันเบาเนี่ยนะ
ลุงอ้วนบอกว่าบ่ได้หยังเลยเด้อค่ะเด้อบ่กล้าลงค่ะย้านโควิด อยู่แต่ในรถเลยนะคะ อยู่แต่ในรถ
อาเมน
ขนาดกินข้าวนะคะ
เนี่ยอาที่อาตัวเมนต้น
ยังกินอยู่บนรถเลยค่ะพี่ๆไม่กล้าลงนะคะ ไม่กล้าลง
เออพี่อาเงินเบลเนี่ยมันเนี่ยบ่
อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดี มื้อนี้มีไลฟ์สดผลไม้กล้วยหรือเปล่าครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับป้าป๋าเพราะว่าวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตตื่นเต้นกับ ขออนุญาตรับบทเป็นอะไรนะ รับบทเป็นเจ๊ก่อนนะคะ <laughs> หลัง4 โมงเย็นเดี๋ยวมารู้กันนะคะ ว่าจะเป็นเจ๊หรือว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไลฟ์สดอย่างแน่นอนนะคะ 11 นาฬิกานะคะพรุ่งนี้มีแต่กล้วยล้วนๆเลยค่ะพี่ๆ สุกสวยเลยนะคะ สุกสวยเลยนะคะ
ไอ้พุ่งมันตัวอะไรตะมันจะเก็บมากันมาแบบนี้นะ
<laughs> อร่อยใช่ไหม อร่อยจ้า โอเคครับ
นี่ผมก็
ใครวะ
ลุงอ้วนใส่เสื้อน้องนิกนะคะนี่พี่ๆรัดติ้วเลย
เกือบผมครับผม
เสื้อผม
มันตันตรงพัทยาตรงสบายตรงแข้งในไอ้
<laughs> เอาอะไรลูก เอาเส้นอะไรครับ <laughs>
ไหวไหมเนี่ย
เนื้อเอาเส้นเล็กไม่ผักไม่เนื้อ
เออไม่ผักไว้ลูกชิ้นครับ <laughs>
มีขาวน้ำใสไม่ผักไม่ลูกชิ้น
อ่ะพี่ๆเขามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวก่อน บอเบิ้ล2ถ้วยบอตะเภา
มันเหนื่อยแล้วมันกินยังไม่ได้เยอะครับผม
อ๋อมันเหนื่อยกินยังไม่ได้เยอะนะคะพี่ๆ เหนื่อยแล้วกินยังไม่ได้เยอะนะคะ กับบรรยากาศที่
ช่วงนี้ต้องการนอน
เหมือนฝนจะตกนะคะ เออ เดี๋ยวช่วยคุณย่า ทำก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะพี่ๆไอ้อ้วนเก็บจานหน่อยเก็บถ้วยหน่อยพอดีมีน้องๆนักเรียนนะคะแวะมา กินก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวก่อน นะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่ๆจะไม่เห็นกันเนาะ เอาอะไรนะคะย่า
มีเรื่องน้ำตกมาม่าน้ำตกแล้วก็ซุกี้
เอาซุกี้ด้วย เอาซุกี้หมูหรือทะเลคะ ทะเลวันนี้ไม่มีค่ะ
ไอ้กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว กูได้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  เออได้ได้ได้ นี่กูนั่งเที่ยว กินอะไร ไอ้พันงอกก็อยาก ไหน มันไม่งอกหรอกให้รอตั้งแต่นี้แหละไปก็รอนี่แหละ
ไปตุนตุนว่าคือเลย ไม่ เรื่องตึ้งไปดงอยู่อะไรมาสวย ไอ้บ่พื้นนี่จี้บ่พื้นเลยเนาะ
เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะพี่ๆเอ้ยทำสุกี้
ไอ้จี้มาพื้นมาการเลย
อันนี้
เกียร์ลงไปหน้าสุดท้ายเส้นนี้ว่ายิ้ม
เรื่องมานี่
เต็มจบ แม่เกี้ยงเหรอ
มาม่าน้ำตกแล้วก็บินเลี้ยงน้ำตกแล้วมันก็แดง
ไอ้นี่มันจี้ให้มันก่อน
ที่นี่มา
ก่อนว่าอยู่
เฮ้ยตัวแรกที่เจ้าตู้เลย
อืม
เขาไม่กลัวหรอก
อันนี้เกี่ยวตัวตำรวจ
ใจเย็นเลย งัดงัดเลย ไม่ใช่ก็ นับเลย แต่ทำแล้ว
ไอ้ตู้ไม่น้อยหนู ไอ้ที่พูดไอ้ เตี้ยละ
วันทำงานนะคะ
เลย
น้ำจิ้มสุกี้อันนี้เลยใช่ไหมคะย่า
ตอนแรก มันกิน ละละ
ที่ประตูเริ่มแรกเลย
ครับ
ยกให้เขาที่เขาว่าเขาไม่เอา เด็กอยู่หลอดตู้
เล็ดไปจอบเลย
อยู่บวกแล้วนะอันนี้หมออย่าดอง เลยให้แกตั้ง
อ่านคอมเมนต์พี่ๆก่อน อร่อยแท้สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะยะแกนอร่อยนะคะ หิวนางพากันหิวมากเลยนะคะ อาหารเช้า
พอดีพอดีฮะ
เขาให้การด้วยที
ได้เลยผมแล้วพวก มันเป็นของไทย
น้ำจิ้มสุกี้ค่ะพี่ๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ขอวุ้นเส้นหน่อยค่ะยัง
แต่มา
เทียนมามึงเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เรายิ้มว่าเราคุยต้นคุยมันนะ ฮะ ยิ้มเราก็ยิ้มว่าต้นคุยมันนะ ฝ่ายเลยเอ้ยต้นคุยเกียร์พันคุยเลย สั่งเบียร์ลังหนึ่ง ไอ้เสื้อลังก็เลยนี่ ลัง
สุกี้ที่ร้านนะคะสุกี้ที่ร้าน
เบียร์ลังหนึ่ง ไอ้กินมันน่าตั้งเพื่อเสร็จกัดเลย กัดเลยกัดก็ฟันหลอแม่โลเหมือนกันไหมฟันหลอเหมือนกันไหม ไม่ใช่หรอตัวนี้โหลเหมือนกันนี่โหล
จะเรียนอะไรอ่ะเออเด็กๆมันอะไรเนี่ย แม่รู้
เด็กๆเอาเส้นอะไรลูก ถามสิ
น้องวิวน้องวิวเอาเส้นอะไร เส้นอะไรหนู เนอร์น้องวิวเส้นอะไร สั่งให้น้องด้วย อ๋อน้องวิว
มึงไม่อยากกิน
น้ำตกหรือน้ำใส
ไม่กินเนอร์เอาหมี่ขาวไม่ผัก
อืมครับไม่ครับแน่นอน
ไม่เนื้อ แมวลูกชิ้นแมวเนื้อด้วย
ดู
ไปเส้น ครับ อยากได้แม่ใหม่ไหมลูก
ก้อยลากันแน่
เดี๋ยว
ใส่มามันก็แป๊กเนาะ
เซียวไม่ตุ้ยแน่บง เอ้ย
เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้
ทำไมบงบงไหม
เลยมาแม่กันเลยไม่ใช่ ชอบเพื่อน
สองคนนะคะนี่
ที่ มันมีบ่อยจับชิมโบ
นม
คือยุช่วยตาขนม ที่รองนะ
ทำอีกก็ได้
ก็มองเป็นคน ก็คุณโมด้วยเว้ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลงแรกลง190อะไร
โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปบ้านก่อน เดี๋ยวเราไปหาลูกๆกันค่ะพี่ๆ ให้ลุงอ้วนเขานั่งเล่นก่อนนะคะ <laughs> รู้สึกเหมือนจะเหนื่อยมาก คอมเมนต์ทักทายคุยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวช่วงเย็นมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ลุงอ้วนพักหายเหนื่อยแป๊บหนึ่งน้องนิกก็จะไปทำธุระด้วยนะคะงานนี้มีแต่ภารกิจเลย <laughs> อ่ะ แป๋วแววแอบเล่นดินใช่ไหมนั่น แอบเล่นดินใช่หรือเปล่า แอบเล่นดินใช่หรือเปล่าพบคนแอบเล่นดินนะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือน้องนิกไม่เห็นคอมเมนต์เนาะพี่ๆคอมเมนต์บอกกันได้นะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ หืม <chuckles> อ่ะโอเคนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในช่วงเย็นๆดีกว่าเนาะนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องนิกไม่เห็นคอมเมนต์ท่านใดเลยนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์ท่านใดเลย โอเคขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะไม่เห็นคอมเมนต์เลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับเที่ยงนี้สวัสดีค่ะ